ตอบคำถามเป็นฝ้าหน้าเป็นรอยดำช่วงที่ตั้งครรภ์จะต้องทำอย่างไร วันนี้เป็นคำถามจากลูกค้านะคะ ส่งรูปมาให้ดูว่าสภาพผิวตอนนี้มีฝ้าขึ้น แต่ฝ้าที่มีเนี่ยมีตั้งแต่ช่วงก่อนตั้งท้องแล้ว ตอนนี้ตั้งท้องได้ 5 เดือน จะต้องทำอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นต้องอธิบายนะคะว่าฝ้าก็มีสาเหตุมาจากหลาย ๆ ทาง อย่างแรกเลยต้องดูว่าเราเคยใช้พวกครีมแรง สารแรงกัดลอกหรือเปล่า เช่น พวกขาวไวใสเร็ว พวกนี้พอมีสารเนี่ยแรกๆ คุณจะทำให้หน้าของคุณเนี่ยขาวมาก ใสเร็วมากๆ แต่หลังจากใช้ไปผิวเราจะบางค่ะ ไวต่อแสง แล้วฝ้าในช่วงนั้นเนี่ยค่อยๆขึ้นจนกลายเป็นปื้นดำ ถ้าใช่เนี่ยแสดงว่าเราโดนจากครีมมีสาร อย่างที่สองนะคะก็คือเรื่องของฮอร์โมน ซึ่งเราก็ดูแล้วว่าถ้ามาตั้งแต่ก่อนตั้งท้องตั้งครรภ์ช่วงนั้นกินยาคุมไหมมีการรับประทานยาคุมจนฝ้าขึ้น แต่สาเหตุนี้เนี่ยพอเราหยุดกินหรือว่า เรา หยุดจากการฉีดยาคุมกำเนิดต่างๆ มันก็ต้องดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้ตั้งท้องด้วย ก็จะมีเรื่องของฮอร์โมนมาเกี่ยวข้อง ก็อาจจะต้องดูว่ามันกระตุ้นให้ฝ้าเข้มขึ้นไหมในช่วงที่ตั้งท้องนะคะ แสดงว่าถ้ามันเข้มขึ้นได้ ก็เกี่ยวกับฮอร์โมนเพศนะคะ ที่เราตั้งท้องถึงทำให้กระตุ้นฝ้าจากที่มีอยู่แล้วเข้มขึ้นมาอีก ประเด็นที่3นะคะ ที่เราบอกกับน้องคนนี้ว่าให้ดูอีกว่า ในเรื่องของแดด เราโดนแดดเป็นประจำหรือเปล่า ปกติแล้วถ้าโดนแดดโดน UV เป็นประจำ เราทากันแดดไหม ทากันแดดได้ถึง2ข้อนิ้วชี้หรือเปล่า และทาซ้ำระหว่างวันหรือไม่ สิ่งเหล่านี้มันส่งผลแล้วก็เป็นสาเหตุที่เกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดนะคะ ที่ทำให้ฝ้าของเราเนี่ยมันขึ้น แล้วก็จะมีคำแนะนำที่อยากจะแนะนำกัน เพราะว่าในช่วงตั้งท้องตั้งครรภ์สิ่งที่เราต้องระวังมากๆเลยก็คือการเลือกแม้กระทั่งยาทายากินครีมต่างๆที่ใช้กับตัวเรา เพราะสามารถไปสู่กระแสเลือดได้ ดังนั้นนะคะ ข้อแรกเลยอย่าซื้อหายาอะไรที่เร่งขาวใสมากินเอง ในเรื่องของครีมก็เช่นกัน ไม่ใช่ว่าครีมอะไรก็ใช้ได้ ถ้าเป็นครีมที่มีส่วนผสมของเรตินอล A อันนี้ไม่แนะนำค่ะ หรือว่าครีมที่มีส่วนผสมในการรักษาฝ้าไฮโดรควิโนนแบบนี้ก็ไม่แนะนำเช่นกัน ยิ่งเป็นครีมที่มีสารนะคะ อันตรายมากๆ พวกปลอดตะกั่วต่างๆ สเตียรอยด์อันตราย งดใช้เลยใช้ไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนของการปฏิบัติตัวก็ต้องลดความเครียดลงเช่นกัน เพราะว่าเป็นคุณแม่ตั้งท้องด้วยความเครียดก็ไม่ส่งผลดี ยิ่งเครียดฝ้าเราก็ยิ่งขึ้น ฮอร์โมนเราก็เปลี่ยนแปลงนะคะ ส่งผลไปถึงน้องในท้องด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ก็จะส่งผลให้ผิวพรรณเราดีขึ้น เช็คช่วงนี้เราขับถ่ายเป็นปกติไหมนอนหลับดีหรือเปล่า พวกนี้ก็ส่งผลกับผิวเราเช่นกันนะคะ ในส่วนของการที่เราจะทำได้ในช่วงนี้ทำอะไร ดื่มน้ำให้มากนอนพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้น เช่นในเรื่องของ วิตามินซีจากผักผลไม้ก็ได้ เราก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยเนาะเช่นส้มฝรั่งหรือว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศ พวกนี้ก็บำรุงผิวด้วยเช่นกันนะคะ โปรตีนเรากินถึงไหมในการบำรุงดูแลผิว แล้วในส่วนสำคัญนะคะ การทาครีมกันแดดเลือกได้ค่ะ ครีมกันแดดที่ปลอดภัยไร้สาร แล้วก็เป็น physical sunscreen ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง อันนี้ก็ใช้ได้ เพราะคุณแม่ถ้าเกิดว่ายังต้องทำงาน หรือว่ามีการออกไปข้างนอกเจอแสงแดดนะคะ ใช้มือถือคอมพิวเตอร์พวกนี้เราก็จะโดนพวกแสงสีฟ้าเช่นกัน ฝ้ามันก็ขึ้นมาได้ค่ะ การปฏิบัติตัวแบบนี้ถือว่าจะได้ครบนะคะ ดูแลจากภายในด้วย ดูแลทั้งภายนอกด้วย ทากันแดดด้วย ฝ้าก็ต่างๆ ก็จะได้จางดี และถ้าเป็นฝ้าเกี่ยวกับฮอร์โมน หลังจากที่เราคลอดน้องออกไปเรียบร้อยแล้ว ฝ้าจะค่อยๆดีขึ้น แต่เราก็ต้องค่อยๆดูแลนะคะ เพื่อให้ฝ้าตรงนั้นเนี่ยมันจางลงค่ะ ใช้บำรุงที่ลดเม็ดสีเมลานิน และอย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะสำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่จะท้องหรือไม่ท้องกำลังคิดว่าฝ้ามันขึ้น แนะนำเลยชุดดูแลฝ้า 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนพร้อมโปรโมชั่นปีใหม่ด้วย ตัวแรกนะคะ ตัวบำรุงเลยช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ตัวนี้เป็นเซรั่มทาเช้าเย็นช่วยลดฝ้าทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ลดอาการแสบแดงแพ้สารค่ะ ถัดมานะคะ กันแดดที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้คนท้องใช้ได้ค่ะ แล้วก็สบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟต โปรโมชั่นตอนนี้แถมฟรีเลยนะคะ เป็นกระเป๋าค่ะ ทักเข้ามาเลยนะคะ